คุณผู้ชมครับทางด้านของลูกหมีรัศมีทองสิริไพศรีครับได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอผ่าน Facebook ส่วนตัวโดยสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสและก็มีการโชว์เอกสารสำคัญทางกฎหมายที่เปรียบเสมือนเป็นชัยชนะยกแรกของเธอ ลูกหมีครับได้มีการโชว์เอกสารสำคัญทางกฎหมายครับที่เธอบอกว่ามันเปรียบเสมือนชัยชนะยกแรกโดยระบุว่าศาลอาญากรุงเทพใต้ได้มีคำสั่งประทับรับฟ้องในคดีที่เธอเป็นโจทยื่นฟ้องคู่กรณีในข้อหาแจ้งความเท็จและหมิ่นประมาทซึ่งถือเป็นความคืบหน้าครั้งสำคัญที่ตอกย้ำความบริสุทธิ์ใจของเธอในมหากาพย์หนี้สินครั้งนี้รายละเอียดในคำสั่งศาลระบุชัดเจนจากการพิเคราะห์พยานหลักฐานเอกสารหมายเลขจจาน1ถึงจจาน20ว่ามูลหนี้จำนวน2ล้านบาทตามเช็คที่สั่งจ่ายเมื่อเดือนมีนาคมปี67นั้นแท้จริงแล้วเกิดจากการร่วมลงทุนทำธุรกิจกระเป๋าไม่ใช่การปล่อยกู้ดอกเบี้ยโหดตามที่จำเลยเคยไปแจ้งความร้องทุกข์ไว้การที่จำเลยไปแจ้งความเท็จต่อเจ้าพนักงานว่าลูกหมีเป็นนายทุนเงินกู้เรียกดอกเบี้ยเกินอัตราทั้งที่รู้อยู่แล้วว่าไม่เป็นความจริงจึงเข้าข่ายความผิดฐานแจ้งความเท็จและใส่ความให้ผู้อื่นได้รับความเสียหายเสียชื่อเสียงและถูกดูหมิ่นเกียรติชังตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา137มาตรา172มาตรา173มาตรา174และมาตรา326คำสั่งศาลครั้งนี้ถือเป็นการหงายการ์ดของลูกหมีอย่างสมบูรณ์แบบเพราะว่าเป็นการยืนยันสถานะว่าเธอคือผู้เสียหายจากการลงทุนไม่ใช่นายทุนเงินกู้นอกระบบโดยศาลได้มีการนัดหมายครั้งต่อไปในวันที่9ธันวาคมนี้ซึ่งในวันดังกล่าวจำเลยต้องเดินทางมาศาลเพื่อดำเนินการยื่นขอประกันตัว
คำสั่งศาลไปคัดมาแล้วค่ะ ใช่ก็ดีใจค่ะดีใจอีกหนึ่งคดีนะคะเดี๋ยวมาฟังรายละเอียดกันคำสั่งศาลแบบว่าเลิศมากเพราะว่าศาลท่านพิพากษาแบบมืออาชีพอะเนาะมืออาชีพเพราะว่าลูกหมีมาฟังคำสั่งศาลคดีอาญานะคะแจ้งความเท็จนะคะซึ่งคำสั่งศาลก็ออกแล้วนะคะก็คดีมีมูลศาลรับฟ้องนะคะ ประทับรับฟ้องซึ่งแบบว่า คือ มันเลิศมากต้องมาฟังกันแบบดีเทลอะรายละเอียดขอบคุณที่สั่งสบู่นะคะสบู่ราเม่นะคะอุดหนุนลูกหมีด้วยนะฝากสั่งสบู่ด้วยนะสั่งสบู่กดซื้อแล้วก็ฝาก ชำระเงินด้วยนะคะเดี๋ยวลูกหมีส่งให้ค่ะขอบคุณที่อุดหนุนนะคะ สบู่ฟอกหน้าฟอกตัวสบู่ราเม่นะคะซึ่งสบู่ราเม่บายลูกหมีรัศมีเนี่ยเป็นการออกแบบของลูกหมีเองแล้วก็ลูกหมีอ่ะตั้งใจทำสบู่เพราะว่าเป็นคนชอบใช้สบู่นะคะและส่วนผสมที่มีอยู่ในสบู่ก้อนนี้นะคะก็จะมีวิตามินซีวิตามินอีไฮยาลูรอนนะคะน้ำผึ้งมะขามว่านหางจระเข้ทุกว่านหางจระเข้ทุกอย่างก็จะ โอเคค่ะ ลูกหมีมาศาลอาญากรุงเทพใต้วันนี้นะคะ วันที่ 18 พฤศจิกายนนะคะ คดีอาญาเป็นคดีที่ลูกหมีเป็นโจทก์นะคะ จำเลยเขากล่าวหาลูกหมีว่าลูกหมีแจ้งความเท็จต่างๆ ลูกหมีก็เลยฟ้องคดีแจ้งความเท็จไปกับจำเลยนะคะ ซึ่งวันนี้ศาลอ่านคำสั่งคำพิพากษาเรียบร้อยแล้วมาฟังพร้อมๆกันนะคะ ลูกหมีจะอ่านตามนี้เลยนะคะค่ะ พิเคราะห์พยานหลักฐานโจทก์ในชั้นไต่สวนมูลฟ้องแล้วเห็นว่าโจทก์มี ตัวโจทก์เบิกความประกอบพยานเอกสารหมายเลขจ1ถึงจ20ยืนยันว่าจำเลยชักชวนโจทก์ให้ร่วมลงทุนธุรกิจเกี่ยวกับกระเป๋า จำเลยจะให้ผลตอบแทนล่วงหน้าโดยหักจากเงินลงทุน โจทก์โอนเงินลงทุนให้จำเลย32ครั้งแต่จำเลยคืนเงินลงทุนให้โจทก์เพียงบางส่วน โจทก์จำเลยจึงตกลงแปลงหนี้ที่ค้างชำระดังกล่าวเป็นสัญญากู้ยืมเงินฉบับวันที่2มีนาคม 2567 จำนวน 2 ล้านบาท โดยไม่ ได้รวมดอกเบี้ย และจำเลยสั่งจ่ายเช็คลงวันที่ 31 มีนา 2567 จำนวน 2 ล้านบาท มอบให้โจทก์เพื่อชำระหนี้นะคะ เมื่อถึงกำหนด โจทก์นำเช็คไปเรียกเก็บเงินแต่ธนาคารปฏิเสธการจ่ายเงิน โจทก์จึงฟ้องคดีแพ่งให้จำเลยรับผิดตามสัญญาเงินกู้ยืม เงินฉบับดังกล่าวนั่นก็คือคดีแพ่งไปเรียบร้อยแล้วนะคะ จำเลยให้การและฟ้องแย้งอ้างว่าไม่ได้ร่วมลงทุน แต่เป็นการให้กู้ยืมเงินโดยเรียกดอกเบี้ยเกินอัตรา ศาลวินิจฉัยว่ามูลหนี้ตามสัญญากู้ยืมเงินดังกล่าวมาจากการร่วมลงทุนทำธุรกิจกัน และพิพากษาให้จำเลยรับ ผิดชำระเงินตามสัญญากู้ยืมเงินตามสำเนาคำฟ้องและคำพิพากษาเอกสาร หมายจ7และจ8และโจทก์ยังฟ้อง คดีอาญาข้อหาฉ้อโกงและความผิดตามพระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดอันเกิดจากการใช้เช็คซึ่งศาลเห็นว่าคดีมีมูลและคำสั่งประทับรับฟ้องตามสำเนาคำฟ้องและคำสั่งศาลแขวงพระนครใต้เอกสารหมายจ9และก็จ10นอกจากนี้ ตามบทสนทนาระหว่างโจทก์และจำเลยตามเอกสารจ6ก็ปรากฏข้อความที่จำเลยชักชวนให้โจทก์ร่วมลงทุนมีข้อความเกี่ยวกับการลงทุนลูกค้าการส่งของและผลกำไร การที่จำเลยไปแจ้งความร้องทุกข์ต่อเจ้าพนักงานให้ดำเนินคดีโจทก์ในความผิดฐานให้กู้ยืมเงินโดยเรียกดอกเบี้ยเกินอัตรา โดยที่จำเลยน่าจะรู้ว่าข้อความดังกล่าวเป็นเท็จและทำให้โจทก์ได้รับความเสียหายได้รับโทษคดีอาญาและอาจทำให้บุคคลที่3เข้าใจไปได้ว่าโจทก์เป็นคนไม่ดี เป็นนายทุนเงินกู้และกระทำความผิดต่อกฎหมายอันเป็นการใส่ความโจทก์ต่อบุคคลที่3โดยประการที่น่าจะทำให้โจทก์เสียชื่อเสียงถูกดูหมิ่นและถูกเกลียดชัง คดีโจทก์จึงมีมูลศาลประมวลกฎหมายอาญามาตรา137 172 173 174 326ให้ประทับรับฟ้องไว้พิจารณา ขอบพระคุณค่ะ นี่คือคำสั่งศาลนะคะขอบพระคุณมากๆขอบพระคุณศาล ที่ท่าน ดูหลักฐานลูกหมีแล้วก็ที่สิ่งที่ลูกหมีให้การทุกอย่างเป็นไปตามที่ศาลตัดสินทุกอย่างตามสเต็ปอย่างถูกต้องเลยนะคะซึ่งขอบพระคุณศาลมากๆที่ให้ความยุติธรรมกับลูกหมีนะคะศาลนัดครั้งต่อไปนะคะในวันที่9 ธันวา ตอนนี้จำเลยต้องมาศาลแล้วนะจ๊ะ